สามอย่างที่เราต้องทำนะครับ ถ้าเราอยากจะเป็นนักลงเสียง อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือการ test เสียงตัวเองครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้องเป็นไมโครโฟนแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นไมโครโฟนโทรศัพท์ก็ได้ ถ้าเราจะสื่อ emotion เยอะๆเนี่ยเราต้องเปล่งเสียงออกมา Ford Ranger Live the Ranger Life. มันไม่ใช่การออกเสียงที่ดังขึ้นนะครับ แต่มันเป็นการออกเสียงที่ใหญ่ขึ้น ให้เสียงของเรากังวานอยู่ในอก 2นะครับผมก็คือการที่เราจะไปฟังหรือดูโฆษณาต่างๆ เยอะๆนะครับ เพื่อได้ไอเดียว่านักลงเสียงมืออาชีพเนี่ยเขาทำกันยังไง อย่างเช่นเราจะไปฟังว่าเขาใช้ pacing แบบไหน การที่เราพูดในหลายๆ pace เนี่ยหรือเน้นหลาย ๆคำเนี่ยมันจะทำให้มีความ dynamic และคนฟังก็จะไม่เบื่อครับ3นะครับก็คือการไปทำ demo ครับ การทำ demo ก็เหมือนกับการอัดโฆษณาปลอมนะครับ เพื่อให้เราเหมือนมีแบบโบรชัวร์สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งคือเสียงของเรานะครับ เอาไปเสนอลูกค้า demo เหล่านี้ก็สามารถจะเอาไปอัปโหลดในเว็บไซต์ฟรีแลนซ์ต่าง ๆ ได้นะครับ เช่น Fastwork แล้วก็เอาไปส่งสตูดิโอต่างๆ หรือส่งให้ลูกค้าต่างๆ ดู สุดท้ายนี้นะครับอยากจะเชิญทุกคนที่สนใจในงานพากย์เสียงนะครับมาสมัครเวิร์กช็อปของเรานะครับ Fast Workshop. Get one step closer to your dream career. เวิร์กช็อปปูทางในสายอาชีพนักพากย์เสียงนะครับ กับผม krittone ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Fastworkco. Fastwork ทุกฝันเป็นจริงได้ แค่ลงมือทำ Dare to dream.